ครับผมรมศึกสุขพรหมนะครับเป็นผู้ก่อตั้งบ้านปายดินออร์แกนิคฟาร์มสเตย์นะครับสุพรรณบุรีนะครับ ตอนที่พี่เป็นตำรวจเนี่ยพี่ทำราชการมา 25 ปีเนี่ยเราทำไปเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับใจเราใช่ไหมแต่เราก็ทำเพราะว่าหน้าที่เราและความรับผิดชอบเราที่เราต้องทำหลังจากที่พี่ทำงานมา 25 ปีมันสะสมมามากพอแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วที่เราอยากจะมาใช้ชีวิตของเราเองอะไรเงี้ยก็เลยทิ้งบทบาทตรงนั้นออกไปแล้วก็มาทำสิ่งที่เราอยากจะทำก็คืองานเกษตรกรมันเป็นชีวิตที่เราใฝ่ฝันนะฮะ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่นาของบรรพบุรุษนะครับมันเป็นที่นาอย่างเดียวนะฮะพี่ก็ขอญาติกันเนี่ยขอทำไรนาสมผสมทดลองทำดูสัก 4-5 ไร่คำว่าไรนาสมผสมนี่ก็คือมีการปลูกข้าวมีการปลูกผักมีการเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาทำเป็นฟาร์มไว้เล็กๆเอาไว้กินกันในครัวเรือนนะฮะหลังจากทำไปเรื่อยๆมีเวลาก็ปลูกต้นไม้
อืม
แล้วก็ได้ร่มได้เงาก็หลังจากนั้นเราก็ทำเป็นเรื่องของบ้านพักด้วยคำว่าไรนาสวนผสมทั่วไปเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ได้มาพักตรงนี้กันใช่ไหมเขาก็จะมีแค่ผักผลไม้อาหารเฉยๆแต่ของพี่เป็นเรื่องของที่พักด้วยเอามาเติมตรงนี้คือเรากินอยู่ตรงนี้เลยเป็นไรนาสวนผสมมีที่พักมีนาข้าวเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยเสี่ยที่มันมีครบอยู่ข้างในนี้หมดเลยพอเลยไม่ต้องออกไปไหนก็อยู่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
มันเป็นรูปแบบของที่พักท่ามกลางความเป็นธรรมชาตินะคือเราได้ร่มไม้ที่มันร่มเย็นเรามีบ้านพักอยู่ท่ามกลางความเป็นธรรมชาติเงียบสงบไม่วุ่นวายบวกกับอาหารอยู่ในสวนของเราเนี่ยเป็นผักผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ยมันก็เป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งที่ลูกค้าเห็นแล้วเขาชอบอยากจะมาใช้ชีวิตแบบนี้อยากจะมาเก็บผักกินอยากจะมาเก็บไข่ที่รู้ที่มาที่ไปของการเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมาใช้ชีวิตสักหนึ่งคืนอะไรเงี้ยเปลี่ยนบรรยากาศเหมือนกับมาพักบ้านนี้ครับผมครับ
อืม อืมอืม
สมมติว่าลูกค้าเขาจองที่พักมา1วันเนี่ยช่วงบ่ายที่เข้ามานะลำแรกเขาก็จะเปลี่ยนชุดเราก็มีชุดให้มีชุดเสื้อมาห้อมคอกระเช้าก็จะหามุมถ่ายรูปมุมเขาสวยๆมีมุมตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินมีรถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกจักรยานคลาสสิกให้ขับชมพระอาทิตย์ตกดินอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกิจกรรมรถอีแต๊กนะฮะเป็นของชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยขับไปชมพระอาทิตย์ตกดินเป็นบางจุดบางมุมที่ถ่ายรูปสวยก็จะพาไปนะยันเย็นเลยฮะนะมีกิจกรรมหลายอย่างพักเช้าเริ่มต้นฮะคั่วกาแฟเลยฮะที่นี่เราปลูกกาแฟเองก็จะเก็บเมล็ดกาแฟไว้ลูกค้าคั่วเสร็จก็มาบดชงกินกันเสร็จหลังจากกินข้าวอิ่มกินกาแฟอิ่ม2
ครับ ครับ
โมงครึ่งก็ทำกิจกรรมเลยฮะกิจกรรมแรกที่จะทำก็คือกิจกรรมให้อาหารปลาหลังจากที่เลี้ยงปลาเสร็จปุ๊บก็ไปซุ้มที่เลี้ยงควายเลยป้อนอาหารควายขี่ควายชมทุ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะควายที่เราเลี้ยงเอาไว้แล้วก็ออกมาดึงมาให้ลูกค้าได้มาถ่ายรูปแล้วก็มาขี่หลังถ่ายรูปเซลฟี่กันนะฮะหลังจากนั้นประมาณแค่9 โมงก็มุฟไปที่ฟาร์มไก่ไก่นะไก่ไข่เป็นไก่ไก่อารมณ์ดีให้ลูกค้าได้ไปป้อนอาหารไก่ไปอุ้มไก่ไปเก็บไข่สดๆจากตูดไก่เราจะเก็บไข่มาได้เสร็จก็มาลวกไข่ไก่ให้ลูกค้ากินสดๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ หรือจะกินสดๆเลยก็ได้
ครับ แล้วจะกินสดๆอย่างเมื่อกี้เนี้ย <laughs> ที่ขับอีกนิดนึงคือวันเสาร์จะมีกิจกรรมทำพิซซ่าที่เราจะทำแจกให้บ้านลูกค้าได้มาทำกิจกรรมกันช่วงเย็นๆนะฮะทำแจกบ้านละจานบ้านละจานทำเสร็จก็เอาไปกินกันเลยส่วนการทำนาเนี่ยเราก็จะมีเทศกาลดำนา3
ได้ครับ
เดือนเราทำทีหนึ่งเราก็จะแจ้งลูกค้าไปทางหน้าเพจว่าวันนี้มีกิจกรรมดำนานะภายใน 4-5 วันเนี่ยมีกิจกรรมดำนาลูกค้าก็จะจองมาบางคนก็อยากพาลูกหลานมาทำกิจกรรมนี้ก็มาได้เลย
อืม
พี่โฟกัสไปที่กลุ่มของคนที่เป็นกิจกรรมของครอบครัวนะคือบ้านปายดินเนี่ยมันจะเป็นแบรนด์ที่ใครเห็นแล้วเอ้ยมันเป็นงานของครอบครัวที่คนมาพักแล้วมันเป็นอะไรที่เงียบสงบ
อ๋อ สบายสบาย ครับ
ไม่วุ่นวายอะไรเงี้ยแล้วก็พาลูกพาหลานมาทำกิจกรรมเสริมให้ลูกหลานได้ฝึกการช่วยเหลือตัวเองอะไรหลายอย่างการเข้าคอร์สในการทำกับข้าวด้วยตนเองได้สามารถจุดเตาถ่านเตาฟืนได้อะไรได้หลายๆอย่างเลยเก็บผักเก็บไข่อะไรเงี้ยมาทำกับข้าวกินอะไรหลายอย่างเงี้ยครับผมครับ
ครับ อา ครับ
เริ่มต้นก่อนนะเราจะใช้วัสดุอยู่2อย่างหลักๆก็คือเป็นเรื่องของไม้ไผ่กับเรื่องบ้านดินมันสอดคล้องกับความเป็นธรรมชาตินะหลังคาแล้วก็เป็นหลังคาใบไม้มีทั้งจากมีทั้งใบตองตึงอะไรเงี้ยคือเราจะไม่ใช้อะไรที่มันเป็นกระเบื้องหรืออะไรที่เป็นสังกะสีหรือเมทัลชีทเลยส่วนรูปแบบบ้านเนี่ยเราก็จะมีให้เลือกหลากหลายแต่ที่หลากหลายเนี่ยคือหมายความว่าเราเอาไว้เป็นตัวเลือกให้ลูกค้าที่มาพักบางคนไม่ชอบบ้านดินอาจจะชอบบ้านแบบไม้ไผ่แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้เด็กอาบน้ำอะไรหลายๆอย่างยิ่งคนกรุงเทพเนี่ยเขาอยากจะพาลูกพาหลานมาออกค่ายอะไรแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาก็อยากจะหาที่แบบมันสบายๆทุกห้องมีติดแอร์หมดเลยนะหลังจากที่เด็กทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็สามารถไปลงเล่นน้ำได้ผ่อนคลายได้ครับ
ครับ อืม อืม อืม
ช่วงแรกก็คือมีคนหลายคนบอกว่าถ้าเกิดน้องเปิดไปที่พักแล้วจะมีคนมาพักไหมมันอยู่ไกลแบบนี้อยู่กลางทุ่งกลางนาอย่างเงี้ยใครจะมารู้จักนี่คืออุปสรรคช่วงแรกๆที่เขาคิดแบบว่ามันจะเป็นไปได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่สำหรับเราอะเราอาจจะไม่ได้มองเป็นปัญหาได้เรามองแค่ว่าตอนนั้นที่เราทำเฉยๆว่าถ้าเกิดไม่มีมาคนพักก็ไม่เป็นไรเราอยู่เองได้เราแค่ว่าทำเอาไปแค่เป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารเฉยๆถ้าเกิดวันนี้ไม่มีลูกค้ามาพักเราก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างนี้ได้อยู่แต่ถ้าเกิดมีคนตอบรับมากลับมาก็ถือว่ามันก็เป็นโชคอีกชั้นหนึ่งแค่นั้นเองหลังจากนั้นเราก็ลองทดลองดูบางที่ที่เราเห็นว่าอยู่ไกลๆเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเขาไปถึงแล้วเขา
มันเป็นไปไม่ได้อา ครับ
happy เนี่ยผมเชื่อความไกลเขาไม่ใช่เป็นอุปสรรคที่เชียงใหม่เขาไปกันไกลๆเป็นม่อนแจ่มไปอะไรกันทางมันลำบากไงเขาก็ไปกันได้ใช่ไหมผมก็คิดว่าไม่ใช่ไปหาหรอกถ้าเกิดมาแล้วแล้วเขามีความสุขเนี่ยผมเชื่อไกลยังไงเขาไป เหตุผลหลักๆนะเพราะคำว่ากิจกรรมเนี่ยที่มันสำคัญมากเพราะคนที่ผมถามหาข้อมูล
อืม
research ลูกค้าทุกครั้งที่มาพักเนี่ยลูกค้าจะบอกว่าเขาเบื่อมากในการที่ไปนอนห้องโรงแรมหรือนอนอะไรที่มันหรูๆอ่ะเขาก็นอนเฉยๆพาลูกไปนอนแล้วถึงเวลาเที่ยงก็มากินข้าวถึงเวลาเย็นก็ข้าวแล้วก็ถึงเวลา
จริง อา ไป
check out ก็ออกมันไม่มีอะไรจุดมันซ้ำซากจำเจอ่ะแต่ถ้าเกิดมาตรงนี้มันได้อะไรหลายๆอย่างเยอะมันได้ถึงความเป็นธรรมชาติก่อนอันดับแรกคุณได้ยินเสียงนก
ไม่มีอะไร
กลางคืนคุณได้ยินเสียงกบเช้าคุณมืดคุณได้ยินเสียงไก่ขันสิ่งนี้ในโรงแรมมันไม่ได้ยินนะฮะและที่สำคัญตื่นเช้ามาคุณไม่สามารถที่พาลูกออกไปเก็บไข่ไก่ได้
ครับ อา
ไม่สามารถพาลูกไปป้อนควายขี้อาหารควายหรืออะไรหรือไปเรียนรู้ทำอะไรนู่นทำนี่อะไรหลายอย่างเนี่ยคือมันในเนี่ยต้องเข้าใจว่าในโรงแรมในหลายๆอย่างตรงนี้มันไม่มีนี่คือสิ่งที่เราคิดว่ามันเราเป็นจุดเด่นของเราเขาถึงได้มาครับ
อาขี่ควาย
คือที่ผมมองดูนะอันดับแรกเนี่ยอย่างเช่นว่ารถอีแต๊กชาวบ้านก็สามารถทำได้นะแต่จุดที่เขาจะพาไป
อืม
entertain หลายๆอย่างเนี่ยเราก็ต้องเชื่อมโยงกับชาวบ้านด้วยเราก็ต้องหาชาวบ้านที่เขาสามารถ
อืม
entertain กับลูกค้าได้ไม่ใช่ไปเพราะแค่หน้าที่แล้วจะอยากจะได้ตังค์คนที่เราคัดมาเนี่ยคือเขาต้องพร้อมที่จะเป็นงานบริการให้ลูกค้าด้วยรักลูกค้าด้วยเหมือนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราคัดไม่กิจกรรมหรอกอย่างเช่นกิจกรรมคั่วกาแฟ
อืม ครับ อืม
กาแฟเนี่ยหายากมากนะที่เราจะกินกาแฟกันแล้วเรียนรู้วิธีการเก็บเมล็ดกาแฟแล้วก็มาคั่วกาแฟ ปกติเขาไปกินที่ไหนก็เขาก็จะเสียตังค์กันเขาไม่ได้รู้เรื่องราวของกาแฟแต่นี่เราจะให้รู้เรื่องราวของเมล็ดกาแฟก่อนที่คุณจะกินเราจะได้รู้ว่าการเก็บเมล็ดกาแฟที่แท้จริงเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เราคัดเมล็ดพันธุ์ก่อนที่จะได้กาแฟดีๆสักแก้วอย่างเงี้ยเราก็ให้เขาเรียนรู้กาแฟเมล็ดกาแฟแล้วก็เอาเข้าไปคั่วระดับไหนที่เราชอบกินคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนี่คือกิจกรรมของการคั่วกาแฟกิจกรรมของการขี่ควายเงี้ยปกติควายทั่วไปเขาจะขี่กันเขาจะใส่คอกกันไว้เพื่อ safe ให้ลูกค้าเพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างแต่ของเราการันตีอย่างหนึ่งคือเราสร้างฉากสถานที่ให้ลูกค้ามาขี่ควายเนี่ยโดยให้ควายเนี่ยแบบมีการเคลื่อนไหวได้โดยที่ว่าเราฝึกควายมาให้เด็กหรือผู้ใหญ่ที่มาขี่เนี่ยมั่นใจเลยว่าปลอดภัยแน่นอนไม่มีการว่าขี่แล้วจะโดนขวิดหรืออะไรเงี้ยและขี่แล้วคุณจะได้ภาพถ่ายไปที่มันเป็นองค์ประกอบที่ธรรมชาติมากมีคลองฟางมีเถียงนามีต้นตาลมีนาข้าวคุณได้ภาพมาคุณจะ
อืม อืม
happy มากคุณจะสวยมากเลยทำพิซซ่าอย่างเงี้ยพิซซ่าที่เราทำเนี่ยเราอยากจะให้ได้ของดีจริงๆก็ไปเรียนสูตรมาเรียนอะไรที่มาพัฒนาที่ว่าอยากให้ลูกค้าได้กินของดีเราที่ว่าเราไม่ได้ทำขายนะเราทำเอาไว้เฉพาะวันเสาร์ให้ลูกค้าได้ทานมาแล้วได้มีความรู้สึกประทับใจอะว่าพิซซ่าชนิดนี้เราไม่เคยกินเลยนะนานๆได้กินทีอะไรเงี้ยพิซซ่าที่มันอร่อยที่แป้งมันแตกต่างจากทั่วไปอะไรเงี้ยคือเราจะคัดของที่ดีๆที่ให้ลูกค้าได้ทานว่ามารู้สึกแล้วประทับใจเลยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของบรรยากาศ
อืม ครับ
แม้แต่ผลไม้ที่เราเก็บให้ลูกค้าทานเนี่ยก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลที่เราเก็บจากไร่ในสวนบางอย่างถ้าเกิดเราไม่มีเราก็จะไปเก็บจากเพื่อนบ้านที่เขามีเราไปอุดหนุนเขาแล้วก็มาให้ลูกค้าทานเป็นผลไม้ที่ปลอดภัย เชื่อไหมธุรกิจทุกอย่างที่เราทำเนี่ยทุกอย่างมันต้องมีกำไรบางคนอาจจะกำไร40 50แต่กำไรของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากมายนะสมมติว่าผมกำไรมา30ผมอาจจะแบ่งส่วน 10% เนี่ยก็มาลงในกิจกรรมซื้ออาหารปลามาซื้อผลไม้บางอย่างกับชาวนาคือกำไรอาจจะน้อยกว่าที่อื่นแต่เพียงแค่ว่าผมอยากจะคืนตรงนี้ให้กับคนที่มาพักเฉยๆคือผมเอากำไรน้อยแต่อาศัยที่ว่าวงรอบคนมาเที่ยวเราประทับใจแล้วเขาก็มาซื้อการบริการบ่อยเนี่ยเราคิดแค่นั้นแหละ บางครั้งมาถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยระหว่างการให้กับการรับเนี่ยการให้เนี่ยความรู้สึกบางทีมัน happy มากบางทีเราเห็นลูกค้ามีรอยยิ้มมีความสุขเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าเอ้ยเหมือนเขามาเที่ยวบ้านเราเรามีความรู้สึกดีๆกลับไปเนี่ยแค่นี้มันถือว่าเราเป็นชัยชนะของเราแล้ว
ครับ อา
หลังจากที่เราทำบ้านปายดินส่วนหนึ่งเนี่ยเรามองถึงว่าเราอยากจะกระจายรายได้
อา
ให้กับชุมชนแล้วก็เอาคนในหมู่บ้านพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆแถวๆนี้
ครับ
มาทำงานที่นี่เป็นพนักงานที่นี่นะเราช่วยกันลูกหลานที่บางทีเขาเรียนจบมาเขายังไม่มีงานทำเนี่ยเราก็ดึงเขามานะครับมาเป็นพนักงานมาเป็นทีมงานของพวกเรามาช่วยกันเขาก็มีรายได้แต่เขาก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเนี่ยขับรถไปแค่ไม่ถึง5นาทีก็ถึงบ้านอะไรเงี้ยสมมติเขาได้ค่าจ้าง400
อืม ก็มาช่วยกันดูไป อา
บาทอย่างเงี้ยเขาก็แทบจะเหลือเลยเพราะว่าเราก็มีอาหารให้เขากินเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยพี่ต้องการให้เขาเหลือเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเงี้ย
อา
เริ่มต้นในวันแล้วเราเป็นบ้านปายดินที่เราทำรูปแบบของฟาร์มด้วยนะฮะฟาร์มออร์แกนิกเริ่มต้นจากการทำข้าวก่อนเราปลูกข้าวเองที่นี่ไม่เผาฟางครับเราจะแช่ฟางให้มันย่อยสลายเลยให้มันเน่าเปื่อยเลยยอมเสียเวลานิดนึงหลังจากนั้นเราก็ค่อยไถแล้วก็ค่อยปั่น
ครับ อืม อ๋อ ครับ
เนี่ยเราไม่ทำสิ่งแวดล้อมเลยเพราะปกติการทำนาข้าวเนี่ยเขาจะเผาฟางกันทำให้ค่า PM เกิดขึ้นสูงเราจะบอกชาวบ้านทุกคนบอกขอร้องเราอย่าทำแบบนี้นะทำแบบนี้ต่อไปลูกหลานเราก็อยู่ลำบากนะคนแก่ก็อยู่ลำบากเนี่ยจุดแรกนี่คือเรื่องการทำข้าวนะส่วนเรื่องปศุสัตว์เนี่ยอย่างเช่นการเลี้ยงไก่เนี่ยเราก็บอกเขาว่าพี่ถ้าเกิดเราเลี้ยงไก่เนี่ยเราจะทำยังไงให้อุจจาระมันไม่เหม็นปกติการเลี้ยงไก่เนี่ยเรามีฟาร์มสเตย์เนี่ยอุจจาระมันจะเหม็นนะเราก็ศึกษามาแล้วถ้าเกิดเราเลี้ยงระบบนี้อุจจาระมันจะไม่เหม็นโดยการให้ผักและผลไม้กินเกือบ 100% และไข่ที่ได้มามันก็ไม่คาว แล้วอุจจาระที่ได้มาปุ๊บก็เราเอามือไปกำได้เลยไม่มีกลิ่นเลยฮะนี่คือสิ่งที่ลูกค้าเขามาพักอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขายังคิดว่าพี่เลี้ยงไก่ทำไมไม่มีขี้ไก่เลยไก่ถึง60ตัว70ตัวอย่างเงี้ยเขาไปเห็นอาหารที่การเลี้ยงเขาถึงเข้าใจอ้อเขาถึงได้บางอ้อนะเนี่ยคือเราทำตรงนี้เพื่อให้รู้ว่าที่เราทำปศุสัตว์ไม่ว่าทำการเกษตรไม่เป็นพิษเป็นภัยกับสังคมรอบข้างเลย ช่วงก่อตั้งแรกๆเนี่ยก็บอกแล้วว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำให้มันเป็นรูปหน้าตาแบบนี้นะคือไม่ได้หวังประสบความสำเร็จแต่เราออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะก็เลยไม่ได้โปรโมทอะไรแต่มันเกิดจากผลพลอยได้จากคนที่เขามาเที่ยวปากต่อปากแล้วช่วงนั้นก็มียูทูบเบอร์มีบล็อกเกอร์อะไรเนี่ยเขามาเที่ยวแล้วเขาก็มีกลุ่มของผู้ติดตามเยอะนั่นแหละคือการตลาดที่ไปไวมากเลยหลังจากนั้นก็มีคนมาก็คือพวกดาราเขาเห็นบ้านปายดินจากยูทูบเบอร์เขาก็เลยมาให้บริการดูมันก็เลยเป็นปากต่อปากไปอะไรเงี้ย ทำธุรกิจทุกอย่างนะไม่จำเป็นต้องโฮมสเตย์นะแม้แต่ขายของที่เรารับประทานแต่ของกินเนี่ยถ้าเกิดไม่ดีจริงนะลูกค้าส่วนมากเขาจะไปครั้งแรกแค่ลองจริงๆที่เฉยแต่เขาอาจจะไม่พูดอะไรนะแล้วเขาก็เงียบไปแต่ถ้าเกิดของที่ว่าเขาไปซื้อซ้ำเนี่ยซื้อบ่อยหรือใช้บริการบ่อยเนี่ยแปลว่าของชิ้นนั้นนะคือเขาต้องมีความประทับใจอะไรตรงนั้นจุดหลักของพี่ก็คือพี่คิดว่าการจะทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นของกินหรือที่พักเนี่ยเราต้องทำไงให้คนกลับมาซื้อซ้ำให้ได้การที่จะกลับมาซื้อซ้ำให้เราก็ต้องตั้งโจทย์ว่าอะไรที่เราจะทำให้เขากลับมาซื้อซ้ำได้ก็คือหนึ่งความประทับใจนะและความประทับใจเกิดจากอะไรล่ะก็ไล่กระดูมาต่อความประทับใจเกิดตั้งแต่เจอหน้ากันเรายิ้มแย้มเรามีรอยยิ้มให้กันเรามีความอบอุ่นให้กันเรามีการต้อนรับที่ดีการบริการดูแล
ก็จบ
take care ทุกคนตั้งแต่เข้ามาความรู้สึกทุกคนคิดว่าเป็นพี่เป็นน้องกันหมดเลยทุกคนกลมกลืนตั้งแต่เจอกันเขาก็ว่าเฮ้ยนี่เป็นพี่เป็นน้องกันหรือเปล่าเนี่ยทำไม take care ดูแลอะไรกันเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราถ่ายทอดกับพนักงานทุกคนที่นี่ก็ต้องบอกเลยว่าเราทำอย่างเงี้ยกับทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะขี่เบนซ์มาขี่จักรยานมาขี่อะไรมาเราดูแลทุกระดับเหมือนกันหมดทุกคนเลยฮะไม่มีการแบ่งชนชั้นเลยนะเราดูแลและใส่ใจระดับเดียวกันหมดเลยนะครับพี่เลยใช้คำว่าบ้านนะพี่ไม่ใช้คำว่ารีสอร์ท พี่ใช้คำว่าบ้านเพราะบ้านมันคือศูนย์รวมของความรักและความอบอุ่นเนี่ยบ้านนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความรักเลย ผมคาดหวังอย่างคือคาดหวังให้ลูกค้าที่มาพักเนี่ยกลับไปแล้วมีความสุขแค่นั้นเองนี่คือสิ่งที่ผมต้องการที่สุดผมจะทำยังไงได้แต่ลูกค้าหิ้วกระเป๋าเข้ามาเนี่ย ยันลูกค้ากลับไปเนี่ยผมจะทำไงให้ลูกค้ากลับไปแบบมีความสุข happy ทั้งความสุขทางกายและความสุขทางใจเพราะนั้นเราจะดูแลเขาในฐานะเป็นพี่เป็นน้องเลยจะไม่ใช่ลูกค้าเลยสายตาและคำพูดมันจะออกอีกอย่างเลย เราต้องตั้งโจทย์ชีวิตก่อนนะว่าจริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยเราต้องการประสบความสำเร็จหน้าตาเป็นแบบไหนความสำเร็จของคนแต่ละคนหน้าตาไม่เหมือนกันแม้แต่ความสุขหน้าตาของคนก็ไม่เหมือนกันความสุขของคนไม่ผิดนะน้องบางคนอาจจะชอบชื่อเสียงเกียรติยศ
มีเงินเยอะ
เงินทองเนี่ยอะไรก็แต่ความสุขแต่ละคนเราห้ามกันไม่ได้แต่ความสุขของพี่เนี่ยคือการได้อยู่ความหน้าความตาของครอบครัวตื่นเช้ามาได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ครับ
ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวแล้วก็ไปไหนด้วยกันทำอะไรด้วยกันมันเป็นความสุขที่มันล้ำลึกอ่ะพี่ก็เลยเขียนเลยว่ามีอาชีพไหนมั่งที่มันทำตื่นเช้ามาได้เจอหน้าพร้อมหน้าพร้อมตากันทำงานด้วยกันกินข้าวด้วยกันก็มีอาชีพเดียวที่ผมเห็นนะคืออาชีพเกษตรกรพี่ก็เลยพุ่งเป้ามาเลยว่าพี่ต้องการแค่นี้เองที่ทำยังไงก็ได้ให้ครอบครัวเป็นครอบครัวจริงๆไม่ต้องไปไหนไกลตื่นเช้ามาก็ได้เจอครอบครัวก็จะอบอุ่นเป็นสถาบันแรกที่เราสร้างขึ้นมาด้วยความอบอุ่นมันเป็นความสุขที่มันปราณีตที่สุดมันเป็นความสุขที่มันลึกที่สุดในมุมมองพี่นะวันนั้นถ้าเกิดต่อให้เรามีเงินมีทองมากมายแต่ถ้าเกิดกลับมาครอบครัวแยกย้ายกันอยู่มันโดดเดี่ยวมันเหงาความสำเร็จแบบนั้นพี่ไม่ต้องการนะพี่ต้องการแบบว่าไม่ต้องรวยเยอะมากมายขอแค่ว่าตื่นเช้ามาได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันครอบครัวเข้าใจกันความสุขพี่ว่ามันมีแค่นี้เองนี่แหละมุมมองพี่มันมีแค่นี้เองครับ
อืม ครับ
สำหรับลูกค้าหลายๆคนที่กำลังมองหาที่พักนะฮะท่ามกลางความเงียบสงบและความเป็นสัดเป็นส่วนนะไม่วุ่นวายนะบ้านปายดินเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้นะถ้าเกิดใครลองมาพักแล้วเนี่ยพี่รับรองได้เลยว่าบรรยากาศตั้งแต่เข้ามาแล้วจะอบอุ่นเหมือนมาพักบ้านช่องทางการติดต่อนะครับบ้านปายดินก็จะมีเพจของบ้านปายดินนะฮะบ้านปายดินออร์แกนิคฟาร์มสเตย์สามารถไปติดต่อช่องทางนั้นได้เลยครับแล้วก็จะมีแอดมินรับนะเวลาติดต่อที่พักอะไรมาครับ ถ้าเกิดไม่ดีจริงนะลูกค้าส่วนมากเขาจะไปครั้งแรกให้ลองจริงๆที่เฉยแล้วเขาก็เงียบไปแต่ถ้าเกิดของที่ว่าเขาไปซื้อซ้ำเนี่ยซื้อบ่อยหรือใช้บริการบ่อยเนี่ยแปลว่าของชิ้นนั้นนะคือเขาต้องมีความประทับใจอะไรตรงนั้นเราต้องทำไงให้คนกลับมาซื้อซ้ำไม่ได้การที่จะกลับมาซื้อซ้ำให้เราก็ต้องตั้งโจทย์ว่าอะไรที่เราจะทำให้เขากลับมาซื้อซ้ำได้ก็คือหนึ่งความประทับใจนะ
ก็จบ